สวนสยาม ในสวนสยาม บรรยากาศไม่รู้เขาให้ถ่ายภาพได้หรือเปล่า ที่สวนน้ำ ไง เดี๋ยวเราไปเข้า นี่เฮ้ย โอ้โหสุดยอดมาก ว่านได้เร็วกว่านี้ไงวันนี้มันไม่ค่อยแรง
กดเขาอาจได้เร็วกว่านี้ป่ะ
ไม่คนมันเยอะไง
ฮะ
คนมันเยอะ คนมันเยอะน้ำหนักมันเยอะ
อยากขึ้นไปเลย
สวนน้ำ สวนน้ำเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นหออะไรสักอย่างอ่ะ เป็นเรือไวกิ้ง โอ้ ที่สวนน้ำนะ ที่เด็กๆมาเที่ยวเยอะเลย ท่องป่าแอฟริกาเป็นบอลลูน จาก เราจะเข้าบ้านผีสิงกัน ไม่มีบ้านผีปอบหรอครับ
แค่นี้ก็ อย่าฉี่ล่าแล้ว
เป็น พระแม่กวนอิม เทวดานางฟ้า อะไรสักอย่างนะ ลุกวิ่งวิ่ง แข่งแอฟริกา เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นแล้ว
อย่าถอยหลังลงนะ
ว้าทำไมวันนี้มันฝนตกวะ
ถอยหลังด้วยเหรอวะ
เดี๋ยวตอนถอยหลังลง แน่นอน ตาม Good morning ทุกคน
ลงตรงนี้ได้ไหม มาอะไรเยอะตอน
อีกวันโอ้ One, two, three, four.
เก่ง
ว้าว
พี่เก่งน้ำหน้าไม่ได้
อ้าวน้ำหนัก
น้ำหนักมันเทียบมา เลย
1 0
ว่ามันแรงว่าพี่เก่ง
เพื่อความปลอดภัย 1 2 3 พระผู้เป็นเจ้า
มาแล้ว
ภัยของท่าน เพื่อความปลอดภัยของท่าน โตกตา เราจะเข้าสู่ถ้ำแล้ว โอ้ zero เพื่อความปลอดภัยของท่าน จะโผล่อีกแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ตอนนี้น้ำหนัก น่า จะชวนไปแล้ว มา ชาดาดั
สวัสดีค่ะเราจะพาเพื่อนๆและผัวมาเที่ยวที่
น ไดโนโทเปีย เป็นสถานที่ที่ ปลูกผัก มีเสาสวนหย่อมสวย ไดโนโทเปีย แคนยอน ไดโนโทเปีย สวย ต้องปลาแอฟริกากัน ท้องปลาแอฟริกา ไป
จะทิ้งทั้งไอติมทั้งปาร์ตี้แล้วเนี่ย
จะถือไว้ไหมปาร์ตี้
แอฟริกา
น่าจะมาได้ ชอบเลยเนี่ย
มีนางงามมีน้ำด้วย
ถ้ามันฉกเข้ามานี่ทำไง
ไดโน โทเปีย ยังทำยังไม่เสร็จอ่ะ สวย เป็นพันไม้พันอะไรสวยอ่ะ ที่ไดโนโทเปีย นี่ สระว่ายน้ำ ยอด ไม่เห็นไม่ฝรั่งแก้ผ้ามาวิ่งเล่นแถวนี้เลยวะ <laughs> โอ้พระเจ้าอวบอิ่มเหลือเกิน <laughs> ที่กำลังจะสไลเดอร์ลงมา ฮะ มาแล้ว เป็นไงบ้างครับคุณกรี ทะเลสาบกรุงเทพ ทะเลสาบสวนสยาม ยอด นี่เป็นทะเลสวนสยาม เป็นทะเลเล็กๆเด็กก็จะเล่น หอประภาคาร